สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับศัพท์ภาษาอังกฤษภายในบ้านนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย House บ้าน Bathroom ห้องน้ำ Bedroom ห้องนอน Downstairs ชั้นล่าง Hall ห้องโถง Kitchen ห้องครัว Living room ห้องนั่งเล่น Upstairs ชั้นบน Bath อ่างอาบน้ำ Bed เตียงนอน Bedside table โต๊ะที่วางข้างเตียง Brush แปรงผม Carpet พรม Chair เก้าอี้ Chest of drawers ตู้ลิ้นชัก Closet ตู้ฝาผนัง Comb หวี Duvet ผ้านวม Lamp โคมไฟ Pictures รูปภาพ Mirror กระจก Pillow หมอน Rug พรมเช็ดเท้า Sheet ผ้าปูที่นอน Shower ฝักบัว Sofa เก้าอี้นวม Sponge ฟองน้ำ Stairs บันได Table โต๊ะ Tap ก๊อกน้ำ Telephone โทรศัพท์ Toilet ห้องน้ำ Toilet paper กระดาษชำระ Toothbrush แปรงสีฟัน Toothpaste ยาสีฟัน Cushion หมอนอิง Towel ผ้าขนหนู Wardrobe ตู้เสื้อผ้า Wash basin อ่างล้างหน้า